สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ สภาพที่ฝนตกฟ้าปิดแบบนี้นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ที่ปลูกต้นทุเรียนพยายามตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าที่อยู่บริเวณใต้ทรงพุ่มออกให้เตียนเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ โคนต้นและดินบริเวณตรงนั้นมีโอกาสได้รับแสงแดด มีโอกาสได้รับลมถ่ายเทได้ดีที่สุด เพราะนับจากนี้เป็นต้นไปนั้นไม่ใช่ฤดูกาลที่เราจะใช้ หญ้าคลุมดินให้แก่ต้นทุเรียนแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ดินชุ่ม ถ้าดินชุ่มหรือโคนต้นเปียกแฉะอยู่ตลอดเวลานั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับรากเน่าโคนเน่าได้นะครับ เรา สามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆ ไม่ให้เกิดความเอื้อต่อการระบาดของเชื้อไฟทอปธอร่าได้ อย่างน้อยก็ เกินครึ่งนะครับ การที่เราแต่งกิ่งให้โล่งแบบนั้น ให้แสงเข้าได้ทุกทิศทุกทาง แล้วก็ข้างล่างเราไม่ให้ชื้นไม่ให้แฉะ และที่สำคัญถ้าหากว่าเราสามารถปลูกทุเรียนแบบยกโคกได้แบบนั้น เวลาฝนตกมาเนี่ยมันจะทำให้ดินไม่ ขังบริเวณทรงโคกนะครับ มันจะไหลเอื่อยลงมาด้านข้างแบบนี้แล้วก็เวลาแดดออกมาก็จะทำให้โอกาสดินแถวๆนั้นแห้งได้เร็วกว่าปกตินะครับ ดีกว่าที่เราจะปลูกในแนวราบ เพราะจากนี้มันก็จะเข้าสู่ช่วงกลางฤดูฝน การที่ฝนตกต่อเนื่อง สามวัน สี่วันนั้น ความชื้นสูง ความแฉะมีเนี่ย โอกาสที่จะเป็นไฟทอปธอร่าค่อนข้างที่จะ สูงนะครับสำหรับต้นเรียนทุเรียนต้นนี้นะครับ ปลูกใกล้กับป่ายางพารานี่ครับ มันจะมีปัญหาเรื่องของแสงแดดค่อนข้างที่จะเยอะ เนี่ยเห็นไหมต้นยางพาราเขาก็ โน้มลงมา บังฝนบังแดดให้กับทุเรียนต้นนี้ เราจึงบริหารจัดการโดยทำการยกโคกนะครับ ให้เป็นแนว slope แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีต ฝั่งทางนี้เราก็ทำให้เป็นแนวแบบว่าไม่ให้น้ำขังได้ เราดำเนินการบริหารจัดการมาอย่างนี้จนเข้าถึงปีที่ห้าแล้วนะครับ ขณะนี้ต้นนี้น่าจะอายุได้ห้าปีแล้วนะครับ ก็สามารถประคับประคองได้เช่นกัน ส่วนต้นนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นอีกต้นหนึ่งที่เราปลูกพร้อมกัน แต่ว่าการเจริญเติบโตนั้นจะช้ากว่าต้นเมื่อกี้ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าตรงยอดของทุเรียนต้นนี้นะครับถูกกิ่งยางพาราต้นต้นนี้นะครับ หักลงมาใส่สองครั้ง กำลังจะโตก็หักมาอีก พอปีต่อมาก็กำลังจะโตก็หักมาอีกครับ นี่ปีนี้เป็นปีที่สามนะครับ ที่กิ่ง ต้นยางพาราหักมาใส่อีกครั้งแต่ว่าไม่ถึงกับทำให้ยอดหักทำให้ยอดนั้นเสียหายลงมาบ้างเล็กน้อย อันนี้ก็คืออุปสรรคหนึ่งในการปลูกทุเรียนติดกับป่ายางพารานะครับ เนี่ย เราปลูกติดกับรั้วนะครับซึ่งฝั่งทางขวามือนี่นะครับก็จะเป็นป่ายางพาราส่วนอันนี้ก็คือแนวรั้วของเรายาวไปทางโน้นเห็นไหมครับป่ายางพารานะสูงขึ้นมาท่วมเลยโดยเฉพาะสวนที่อยู่ด้านหลังบ้านของเรานั้น ก็เป็นปัญหานะครับแต่เราก็พยายามที่จะแก้ไขเท่าที่จะแก้ไขได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงฤดูฝนอย่างนี้ถ้าหากว่าต้น ยางพาราเขาเป็นเชื้อไฟทอปธอร่านะครับเชื้อเขาก็จะหล่นมาตามสายน้ำจากใบของยางพาราหล่นมาแถวนี้ก็จะทำให้แถวนี้มีโอกาสเป็นเชื้อไฟท็อปได้เช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับว่าเชื้อราที่กินต้นยางพารา มันก็คือเชื้อราชนิดเดียวกันที่จะทำลายต้นทุเรียนได้เช่นกันนะครับเป็นเชื้อราที่ อยู่ในขอบข่ายทำลายเช่นกันนะครับดังนั้นก็ป้องกันให้ดีๆไว้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ